ฟรีนเบคคว้า 3 รางวัล FEED Y Capital Award ขอบคุณแฟนคลับซัพพอร์ต mayahotnewsupdate สองสาวคู่จิ้นฟรีนสโรชากับเบคกี้รีเบคก้าสามารถกวาดรางวัลไปได้ถึง 3 รางวัล ได้แก่รางวัลคู่จิ้นยอดนิยม รางวัลนักแสดงซีรีส์ยอดนิยม และรางวัลซีรีส์ยอดนิยมค่ะ ในงานประกาศรางวัล FEED Y Capital Award 2023 เมืองหลวงซีรีส์วายครั้งที่ 2 จัดขึ้นโดยฟีดสื่อไลฟ์สไตล์ภายใต้เครือมติชนสองสาวสุดฮอตฟรีนและเบคกี้ได้เดินทางมาร่วมงานและขึ้นรับรางวัลค่ะท่ามกลางเสียงกรี๊ดดีใจจากแฟนๆที่มาร่วมงานกระหึ่มฮอลล์หลังลงจากเวทีทั้งคู่ได้เปิดใจกับสื่อมวลชนถึงความภาคภูมิใจในการได้รับรางวัลครั้งนี้ค่ะ และฟรีนนะคะได้เผยถึงความคืบหน้าในการจับกุมคนร้ายที่คุกคามแอบถ่ายในพื้นที่ส่วนตัวด้วยค่ะ
ต้องขอบคุณแฟนคลับค่ะ
แฟนๆ
ใช่
<laughs> ขอบคุณแฟนๆเลยอะค่ะที่
ค่ะ อืม
support เราตลอดทุกๆการเดินทางเลยขอบคุณนะคะ
ใช่
เติบโตไวมากๆค่ะแล้วก็ก้าวกระโดดในทุกๆเรื่องเลยก็ ยินดีค่ะยินดีก็ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆแรง
อืม
support แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันในทุกๆวันทั้งกำลังใจทั้งทางบ้านทั้งเจอกันเนาะแล้วก็อยากจะพัฒนา
Yep.
ทั้งการแสดงแล้วก็ทุกๆ skill ที่เราสามารถทำได้เลยให้แฟนๆมีความสุขกับผลงานของเราค่ะ
เหมือนผลงานที่เราตั้งใจทำงานมาThe whole year หรือ last year หรือ anyway ก็คือแบบมัน fulfill มากๆ แต่ก็ยังไงหนูก็คงพูดเหมือนเดิมนะคะ ต้องขอบคุณทุกๆคนที่สู้เพื่อรางวัลนี้มาให้ค่ะ
ค่ะมันเหมือนเราเติบโตด้วยกันมาตั้งแต่วันแรก่ทั้งซีรีส์ตัวฟรีนเบคแล้วก็ความเป็นนักแสดงมันค่อยๆไต่ระดับมาเรื่อยๆแล้วพอมันมาถึง
ใช
วันนี้มันก็ เห็นได้ชัดเลยว่าแฟนๆก็อยู่กับเราตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้ใช่ค่ะก็
แรกๆถึงตอนนี้ใช่
ยินดีที่ถูกรักมาเสมอเลยแล้วก็ ยินดีที่
<chuckles>
เราได้มอบความรักได้มอบความสุขกับให้กับแฟนๆด้ว่ยค่ะ
ใช
อ๋อจริงๆคดีความตอนแรกพูดถึงคดีความใช่ไหมคะตอนนี้เราก็คือมันผ่าน part ที่เราสามารถจะจับกุมแล้วแต่ว่าคือในส่วนตรงนั้นมันมีทั้งกฎหมายระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่คุ้มครองอยู่ก็ ค่อนข้างยากมากๆเลยแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือน พยายามกันอีกสักรอบหนึ่งค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะออกมายังไงแต่ว่า พยายามให้ถึงที่สุด เท่าที่ทำได้แล้วก็ไม่ยอมแพ้แน่นอนค่ะโอ้ตรงนี้น่าจะต้องถามทางบริษัทค่ะเพราะว่าอันเนี้ยฟรีนอะแค่ทำหน้าที่แค่ส่งหลักฐานแล้วก็พูดคุยประปรายนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ลงรายละเอียดลึกเลยเพราะว่ามันค่อนข้างกระทบจิตใจหนูพอสมควรเลยค่ะ
อืม
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศเลย แล้วก็มีการ์ดเพิ่มขึ้นด้วยมี security เพิ่มขึ้นใช่ค่ะ แต่ว่าเรื่องที่หนูทำได้ก็คงเป็นเรื่องของสภาพจิตใจ แล้วก็ให้สามารถพยายามฟื้นฟูให้ได้มากที่สุดค่ะ แต่ก็มันต้องใช้เวลานิดนึงอะแต่ก็ต้องเข้าใจในตัวเองพอสมควรเลย